ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับในการใช้ ไลน์ นะครับ ไลน์ มันไม่แจ้งเตือน นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับก็ให้เพื่อนๆลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับวิธีแรกนะครับที่เราจะสามารถแก้ปัญหา ไลน์ ของเราไม่แจ้งเตือนได้นั้นนะครับให้เรามาที่ Play Store ก่อนนะครับ พอมาที่คำว่า Play Store เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาข้างบนนี้นะครับเป็นคำว่า ไลน์ นะครับพิมพ์ ไลน์ ไปแบบนี้นะครับแล้วมาดูนะครับตรงคำว่า ไลน์ ของเรานะครับว่า แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับเป็นเวอร์ชันใหม่หรือยังนะครับโดยที่เราจะสามารถดูได้ที่ตรงไหนนะครับให้เพื่อนสังเกตตรงคำว่าเปิดนะครับ ถ้าของใครนะครับเป็นคำว่าเปิดแบบนี้นะครับแสดงว่านะครับ ไลน์ ของเราเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าของใครนะครับที่ เป็นคำว่านะครับ อัปเดตอ่ามันจะเขียนว่าอัปเดตนะครับแสดงว่า ไลน์ ของท่านนะครับเป็นเวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับใครนะครับของใครที่ เป็นคำว่าอัปเดตให้กดที่คำว่าอัปเดตหนึ่งครั้งนะครับแล้ว ไลน์ ก็จะติดตั้งนะครับเวอร์ชันใหม่ ลงมาในมือถือของเรานะครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับคำว่าอัปเดตจะเปลี่ยนเป็นเปิดนะแบบนี้นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นเปิดแล้วก็หมายความว่านะครับ ไลน์ ของเราเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีที่หนึ่งนี้นะครับ ก็คือว่านะครับถ้าของใครที่เป็น ไลน์ เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับมันจะไม่ค่อยเสถียรนะครับมันจะแจ้งเตือนบ้างไม่แจ้งเตือนบ้างนะครับเราก็ทำการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เพื่อที่จะไปนะครับแทนที่เวอร์ชันเก่าให้มันทำงานได้ ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองนี้นะครับให้เราไปที่ การตั้งค่าก่อนเลยนะครับมาที่การตั้งค่านะครับแล้วมาที่คำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับกดเข้าไปที่คำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนเลื่อนลงไปนะครับหาคำว่า ไลน์ นะครับหรือ ไลน์ Application ของเรานั่นเองนะครับกดที่คำว่า ไลน์ นะครับเสร็จแล้วมาดูที่หัวข้อนี้นะครับจัดการการแจ้งเตือนเห็นไหมครับถ้าของใครนะครับที่ขึ้นปฏิเสธแบบนี้นะครับให้กดเข้ามานี้นะครับ เห็นไหมครับให้เราโยกสวิตช์เปิดตรงนี้นะครับแล้ว ไลน์ ก็จะทำการแจ้งเตือนนะครับแต่ถ้าของใครที่ปิดไว้แบบนี้นะครับมันก็จะไม่อนุญาตให้ ไลน์ แจ้งเตือนนั่นเองก็คือปิดการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับให้เราโยกสวิตช์เปิดตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีแท็บนี้นะครับเราก็มาเลือกดูนะครับว่าเราจะให้มันแจ้งเตือนแบบไหนนะครับหรือว่าจะให้แจ้งเตือนหมดแบบนี้เลยก็โยกสวิตช์เปิดหมดแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับวิธีที่สามเราก็ไปที่ ไลน์ Application ของเรานะครับ กดเข้ามาที่ ไลน์ Application ของเรานะครับพอมาที่ ไลน์ Application ของเราเสร็จแล้วให้มากดที่คำว่าหน้าหลักหนึ่งครั้งนะครับกดที่คำว่าหน้าหลักหนึ่งครั้งนะครับแล้วมองไปที่มุมบนขวานะครับจะมีรูปฟันเฟืองนั้นอยู่ นะครับรูปฟันเฟืองอยู่เสร็จแล้วให้เพื่อนเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจะมีหัวข้อที่มีชื่อว่าการแจ้งเตือนนะครับกดเข้าไปที่หัวข้อการแจ้งเตือนนะครับของใครนะครับที่คำว่าการแจ้งเตือนเนี่ยมันโยกสวิตช์ปิดแบบนี้ให้กดเปิดแบบนี้นะครับ แล้วนะครับไลน์ของเราก็จะกลับมานะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับการแจ้งเตือนก็จะถูกเปิดและ ทำงานได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับวิธีต่อมาก็คือ ไลน์ของเรานั้นนะครับไม่เคยมีการล้างขยะเลยนะครับอาการนี้นะครับก็เกิด ได้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับไลน์ช้าไลน์ค้างหรือรวมไปถึงไลน์ไม่แจ้งเตือนได้เช่นเดียวกัน นะครับโดยที่เราจะไปล้างขยะ ของไลน์ได้อย่างไรให้เรากดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับ พอกดเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เสร็จปุ๊บนะครับมากดที่คำว่าหน้าหลักแล้วมากดรูปฟันเฟือง มุมบนขวาแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างหาคำว่าแชทนะครับหาเมนูที่มีชื่อว่าแชทนะครับกดเข้าไปที่เมนูที่มีชื่อว่าแชท นะครับแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับจะมีคำว่าลบข้อมูลนะครับกดเข้าไปที่เมนูลบข้อมูลนั้น นะครับ แล้วให้เรามาดูที่คำว่าข้อมูลแคชเห็นไหมครับข้อมูลแคชนะครับคือไฟล์ขยะนะครับที่ แอปพลิเคชันนะครับสร้างขึ้นอ่าอันเนี้ยคือแอปพลิเคชันสร้างขึ้นนะครับอยู่ในอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับไม่ได้อยู่ในเครื่องนะครับ อยู่ในแอปพลิเคชันนะครับพอแอปพลิเคชันเก็บรวบรวมขยะพวกนี้ มากเกินไปนะครับก็จะทำให้แอปพลิเคชันนั้นรวนได้เช่นเดียวกัน นะครับให้เราทำการหมั่นเข้ามาลบข้อมูลแคชตรงนี้ แบบนี้ นะครับ แต่ข้างล่างเนี้ยคืออะไรนายช่างนะครับข้างล่างนี้ก็คือรูปนะครับวิดีโอข้อความเสียงและไฟล์ นะครับที่เราส่งหากันรูปที่เราส่งหากันนะครับวิดีโอที่เราส่งหากันข้อความเสียงอะไรพวกเนี้ยนะครับถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องลบก็ได้ อ่าถ้าเราไม่จำเป็นเราไม่ต้องลบก็ได้เรามาลบแค่ แคชหรือขยะนั่นเองนะครับนี่ก็คือการลบขยะในตัว แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับต่อมานะครับคือการลบขยะ ในตัวแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่สร้างขึ้นแล้วลงมาเก็บในมือถือของเรานะครับไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับ พอกดเข้ามาที่เมนูนี้เลื่อนลงไปนะครับ หาคำว่า Line หรือแอปพลิเคชัน Line ของเรานั่นเองนะครับ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ เสร็จแล้วมาที่หัวข้อการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ มันจะมี cache เห็นไหมครับ เมื่อกี้นะครับ cache จากตัวแอปที่สร้างขึ้นในแอปเราไปล้างแล้วนะครับ แต่ cache ตัวนี้นะครับ เกิดจากแอปพลิเคชันสร้างขึ้นแล้วลงมาเก็บในตัวเครื่องของเรานะครับ ก็กดล้าง cache ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามือถือของใครนะครับ หรือไลน์ของใครที่เจอปัญหานี้อยู่ ให้ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ